สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับช่อง JOME TRADER นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูแผนหุ้นตัวหนึ่งกันละกันนะ ที่เป็นโดดเด่นมากเลย วันนี้ที่มี volume เข้าจัดเต็มเลย วันนี้คือ COTTO กันนั่นเองนะครับ เคยดูไปหลายๆแผนแล้วนะ แต่วันนี้ COTTO เราไปดูกันที่กราฟกันก่อนเลยนะครับ ก็ COTTO วันนี้เนี่ยก็ทำราคาจุดสูงสุดใหม่ใน 200 วันหรือ 52 สัปดาห์นะครับ อยู่ที่ราคานี้เลย3บาท16 สตางค์เป็นแนวต้านสูงสุดใน Time Frame Day นะครับ ส่วนราคาปิดวันนี้อยู่ที่3บาท12 สตางค์แล้วก็ทำจุดต่ำสุดอยู่ที่2บาท78 สตางค์นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยหุ้น COTTO เรียกได้ว่าขึ้นมาถึง 3 วันติดเลย เดี๋ยวเราขอย้อนไปดูแผนเดิมก่อนนะ แผนเดิมนะครับ COTTO เนี่ยเขา sideway อยู่ในกรอบนี้ครับ อยู่ในกรอบช่วงนี้เลย ถ้าชัดเจนก็ประมาณนี้เลย COTTO เนี่ยตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะ breakout เนี่ยที่เรายังไม่เห็นแท่งเทียนฝั่งขวามือใน 3 แท่งเนี่ย COTTO ก็จะมีกรอบสะสม sideway นะครับอยู่ที่2บาท42 ถึง2บาท64 ตังค์ตอนนี้เนี่ย COTTO ได้มีแท่งเทียนและมี volume เข้าถึง 3 วันติด แสดงว่ามีการ breakout เกิดขึ้นแล้วนะครับ breakout คืออะไร breakout ก็คือมีแท่งเทียนเขียวทะลุกรอบจากแนวที่เขาสะสมขึ้นมานะครับ ถามว่าราคาเนี่ย COTTO เข้าได้ไหมตอบว่ายังไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเพิ่งขึ้นมาและเป็นจุดในแนวต้านด้วยเลย ใครที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยก็เสี่ยงจะโดนคนที่สะสมแถว 2.42 ถึง 2.64 ขายทำกำไรออกมาเมื่อไม่ผ่านแนวต้านนะ ยังไงเนี่ยถ้าใครสนใจ COTTO ผมมีแผนให้ประมาณนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูแท่งเทียนฝั่งซ้ายมือก่อนละกัน เพราะ1ตอนนี้เนี่ยขึ้นหุ้นขึ้นมา all time ใน 200 วันเนี่ยก็จะไม่เห็นฝั่งซ้ายมือเลยนะ เราต้องย้อนกลับไปไกลนิดนึงนะครับสำหรับหุ้น COTTO นะ เดี๋ยวผมลองซูมออกนะ อ่ะนี่เราจะเห็นเลยว่าย้อนกลับมาไกลมากในปี 2018 นะ ถ้าใครสนใจหุ้น COTTO เนี่ย เราต้องมาดูกันที่แนวย่อรับชุดแรกก่อนเลยนะครับ ถ้าย่อสวยๆใน COTTO นะครับ ผมมองว่าเนี่ยในจุดนี้ครับ3บาท2ถึง2บาท90เนี่ยจะสวยมากๆเลยก็คือเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปใน time frame ปัจจุบันนะของ COTTO นี่ครับ ถ้าในช่วงราคา 3 บาท 2 สตางค์ถึง 2 บาท 90 คือเป็นการย่อพักตัวในครึ่งแท่งของหุ้น COTTO นะครับ ซึ่งการพักตัวที่ดีเนี่ยควรจะพักตัวที่ครึ่งแท่งของที่เบรกขึ้นมาอย่างเงี้ยสวยมากเลยก็คือในช่วงราคา 3 บาท 2 สตางค์ถึง 2 บาท 90 สตางค์โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้ามในดูใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงคือ time frame week นะครับสำหรับหุ้น COTTO ในสัปดาห์นี้เนี่ยหุ้น COTTO ก็ดูได้เด่นชัดเลยว่ามีแท่งเขียวสวนขึ้นมาเลย จากที่เราเคยทำแผนใน time frame ย่อยคือ time frame day ก็คือเขาสะสม sideway เนี่ยมานานมากๆเลยหลายสัปดาห์ ที่ 2.64 ถึง 2.42 การที่หุ้นเนี่ย sideway นานๆ แล้วเขา breakout ได้เนี่ยคือจะ breakout ได้แรงมากเพราะหนึ่งคือเขาสะสมมานานมากนะ เดี๋ยวเราลองนับให้ดูว่าเขาสะสมมากี่สัปดาห์1 2 3 4 5 6 7 8 9 หุ้น COTTO เนี่ยเขาสะสมมาถึง 9 สัปดาห์อยู่ในกรอบนี้เลยนะฮะถ้า 9 สัปดาห์เนี่ยก็เทียบประมาณ 2 เดือนนะ ถือว่าสะสมออกข้างได้นานมากๆเลย แล้วก็ breakout มาชุดนี้ถือว่าเป็นการสะสมและทะลุกรอบที่สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดู time frame ที่ใหญ่ที่สุดคือ time frame month นะครับ โอ้ หุ้น COTTO ตอนนี้เนี่ย ใน time frame month ก็เป็นขาขึ้น แล้วก็ตอนนี้ใกล้จะกลับไปสู่ราคาเดิมนะครับ จุดสูงสุดของเขาที่เคยทำไว้เลยเนี่ยคือ3บาท70สตางค์ ยังไงใครถือ COTTO ตั้งแต่ต้นเทรนขึ้นมาก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ยังขอ ให้คุณ run trend ไปถึงเป้าหมาย ที่ราคา3บาท70 มีลุ้นได้เลยนะครับ ในรอบนี้สำหรับหุ้น COTTO นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาย้อนดูใน Time Frame Day นิดหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เรามาดู indicator 2ตัวกันละกันนะครับ ที่เราใช้ก็คือในการดูแนวโน้มคือ RSI และเครื่องมืออีกหนึ่ง Sto Oscillator นะครับ คือเครื่องมือ 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นการบอกแนวโน้มนะครับ แนวโน้มทั้ง 2 ตัวเนี่ยได้บอกมาว่า หุ้น COTTO ใน Time Frame Day อยู่ในจุดที่เรียกว่า heat สุดๆเลย หรือเรียกว่าในจุด Overbought ตอนนี้ RSI แตะไปที่ 70 แล้วนะครับ ส่วนเครื่องมือ Sto เนี่ยแตะไปที่ 80 แล้ว พรุ่งนี้ก็ ถ้าเจ้าหรือ กำลังเงินของคนที่เล่นหุ้นตัวนี้อยู่เนี่ย COTTO เนี่ย ยังอยากจะเล่นต่อก็ยังมีโอกาสไปต่อสูงนะครับ เนื่องจากหุ้น COTTO เนี่ย ไส้เทียนแท่งบนมีไม่ค่อยเยอะส่วนแท่งเทียนไส้ล่างมีเยอะกว่า แล้วก็วันนี้ปิดเขียวเต็มแท่ง ก็มีแนวโน้มระยะสั้นง่ายๆ ก็คือหุ้น COTTO เนี่ยพรุ่งนี้ถ้าเขาเล่นกันต่อหรือไม่อยากพักตัวเนี่ยก็อาจจะไปต่อทะลุแนวต้านถัดไปได้เลยนะครับ ในส่วนของ คนที่จะมารอกลางทางก็อาจจะรอสักนิดนึงนะ เพราะหุ้นเนี่ยขึ้นมาแรงถึง 3 วันติดเลยตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ย ก็ให้ระวังกันหน่อยละกัน ก็รอในที่แนวรับ 3 บาท 2 ตังค์ถึง 2 บาท 90 สตางค์โดยประมาณก่อนนะครับสำหรับหุ้น COTTO หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้หรือชอบการวางแผนของช่อง JOME TRADER ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่อง JOME TRADER กันไว้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ